มาไงอะทหารไปไงอะ
อีตั้มเอามา
พ่อใจฉัน นั้นหวาดหวั่น แม้ว่าเธอรักมันให้รอฉันไปเอ่ย เกี่ยวชนะแม่เกี่ยวจ้า
เกี่ยวข้างบนสิเกี่ยวข้างบน เกี่ยวข้างบน เกี่ยวหญ้าสิเกี่ยวหญ้า
เฮ้ยมันจบแล้วไม่ตายเลย
ค่ะนะคะก็จบลงนะคะเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะคะ